ฝีดาษลิง
โอ๊ยเออพอพูดถึงลิงแล้วเนี่ย คิดถึงมีไหมฮะ
อืม ก็เพราะมีมลิงทำให้มีนักวิทย์มาพูดว่า มนุษย์มีบรรพบุรุษเดียวกันกับลิง
ไอ้พวกทฤษฎีบรรพบุรุษเนี่ย พอพูดแล้วก็นึกถึงไอ้ไก่มีบรรพบุรุษคือไดโนเสาร์ด้วยแฮะ
พอพูดถึงไดโนเสาร์ก็คงเป็นหนัง จูราสสิค ปาร์ค ที่มนุษย์ในอนาคตชุบชีวิตไดโนเสาร์อะนะ
อนาคตตรงกันข้ามกับอดีต อดีตของมนุษย์เก่าสุดก็คือยุคหินเก่าใช่ไหม
อื
มั้ง
ม ก็ใช่แหละ จากหนังสือประวัติศาสตร์ไทย ม สี่ ยุคหินเก่า เพโลลิติก ช่วงเวลา เจ็ดแสน ปีถึง หนึ่งหมื่น ปีล่วงมาแล้ว มนุษย์ในยุคนั้นใช้ชีวิตแบบพึ่งพาธรรมชาติ เช่นการหลบพักในถ้ำ แต่ก็ไม่ได้อาศัยที่ใดที่หนึ่งอย่างเดียว โดยพวกเขาจะดูจากอาหารที่เหลืออยู่ หรือพูดอีกอย่างหนึ่งก็คือทรัพยากร เช่นสัตว์ ถ้าล่าสัตว์จนหมดไปแล้ว ก็จะหาที่ใหม่ที่มีทรัพยากรมากกว่า หรือก็คือที่มีสัตว์มากกว่าในการล่า แต่นอกจากการล่าสัตว์ก็ยังมีการหาผลไม้ด้วยเช่นกัน
ถึงแม้ว่าเขาจะไม่เคยเพาะปลูกเก็บไว้อะนะ
และที่สุดยอดที่สุด มนุษย์ในยุคนั้นมีคนที่มีอารมณ์ศิลปิน โดยดูจาก เอ่อ จิตรกรรมผนังถ้ำ แต่สิ่งที่สำคัญที่สุดถึงขั้นใช้ในการแบ่งยุคของยุคก่อนประวัติศาสตร์ ก็คืออุปกรณ์ที่ใช้ มนุษย์ในยุคนั้นใช้หินกระเทาะหน้าเดียวสำหรับใช้สับหรือขุด และจากการเซิร์ชวิกิพีเดียมาเมื่อกี้ มนุษย์ในยุคหินเก่ามีการอยู่อาศัยกันแบบครอบครัว แต่ยังไม่มีชุมชน
อืมพอพูดถึงอุปกรณ์แล้ว นึกถึงข่าวที่ลิงสร้างอุปกรณ์ในสวนสัตว์เลยแฮะ
สิ่งที่เกี่ยวกับลิงในยุคปัจจุบันก็คง เอ่
เอ
อฝีดาษลิงสินะ
อฝีดาษลิง